ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้าน เคเอสแทรกเตอร์ นะครับอำเภอหนองกี่ครับจังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้เดี๋ยวพา FC มารีวิวอัปเดตรถ บริเวณโซนข้างร้านนะครับผมที่หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง นะครับ รถไถมีให้เลือกมากกว่า 100 คัน ราคาเริ่มต้นหลักหมื่นนะครับ89,000ครับต่ำสุดตอนนี้ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงมีให้เลือกหลายร้อยรายการ มีทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นผานอุปกรณ์ โรตารี่ต่างๆนะมีทุกชนิดนะ มีทั้งมือหนึ่งและมือสองสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้พามาชม รีวิว เดี๋ยวเริ่มต้นตั้งแต่คัน ใหญ่ๆนี้ไปเลยแล้วกันนะครับอุคูโบต้า M9540 นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี 65 นะครับผม สภาพสวยเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมไม่เคยแกะอะไรเลย นะก็มียางหน้าฝั่งซ้ายนี่ดอกเหลือน้อยหน่อย นะครับยางหลังก็พอใช้ได้นะครับผม นะครับยางขวานี่น่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับล้อหน้าขวาดอกสูงเลย นะครับ นอกนั้นน่าจะเป็นยางเดิมติดรถครับดอกก็พอใช้ได้คู่หลัง เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับไม่เคยแกะอะไรนะเครื่องนิ่มๆเลย นะแห้งดีครับ ดูคลัตช์ท่อนคลัตช์เดิมหมดนะครับก็มีเบาะลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นโซฟาเลย นะครับ 9540 จดทะเบียนปี 65 ครับคันนี้นะเปิดขายในราคา 789,000 บาทครับคันนี้ 789,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมครับอุปกรณ์หน้าหลังสนใจ โทรมาได้เลย 0892832911 นะครับผม ถัดมาคันที่ 2 ครับคันนี้เป็นคูโบต้า M8540 นะครับตัวนี้รถ จดทะเบียนปี 67 แต่ว่าคศน่าจะเป็น 2019 นะครับเพราะว่าดูจากหมายเลขเครื่องนะตรงนี้ ตรงนี้ 19 ครับ 19962จดปี 67 แต่ว่ารถปี 62 ครับปีผลิต รถก็เดิมๆนะครับสีเดิมทั้งคันเหมือนกันยางดี4เส้นยางคู่หน้าดอกสูงดี นะครับ ยางหลังก็ เหลือเยอะอยู่นะครับ ก็เครื่องเดิมคลัตช์เดิมมาไม่เคยแกะนะครับนี่ท่อนคลัตช์ก็ไม่มีรอยแตะต้อง เครื่องไม่เคยแกะเครื่องนิ่มๆครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี นะท้ายก็ยังไม่เคยเปิดอะไร นะราคานี้ก็สีเดิมตามสภาพแบบนี้เลย คันนี้เปิดขายอยู่ 759,000 บาทครับ 759,000 อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมเช่นกัน นะครับรุ่น M ช่วงนี้ FC หาอยู่ก็โทรมาเลยนะครับสอบถามได้นะครับ 0892832911 ช่วงนี้ ขายเป็นเงินสดนะครับอันดับหนึ่งนี่เงินสดอันดับ2ผ่อนผ่านธกส.อันดับ3ผ่อนผ่านโรงงานน้ำตาลนะครับได้3กรณีส่วนกรณีไฟแนนซ์ช่วงนี้ไม่อนุมัติต้องขออภัย ถัดมาเป็น 8540 ตัวนี้ก็ รถจดปี 67 บิ้วใหม่ยางใหม่4เส้นนะครับผมยางใหม่4เส้น นะครับมาดูหมายเลขเครื่องอันนี้ปี 14นะครับ เครื่องนี่ระบุปี 14ไหนเอ่ยตรงนี้ 14นะครับ ปีผลิตครับ14ก็58นะครับเนาะ543 58ครับ543 57โทษที14อันนี้เป็นรถปีผลิตปี57นะครับรถปี57แต่จดปี67ยางใหม่4เส้นเช็คสภาพสวยคันนี้ 729,000 บาทครับ 729,000 อุปกรณ์หน้าหลัง เล่มทะเบียนพร้อมเช่นกันนะครับรุ่น M ของเรา ถัดมาก็จะเป็น L 5018 5018 ตัวนี้เป็น SP นะครับตัว SP 459,000 บาทครับคันนี้ 459,000 บาท นะครับ5018 SP เก็บสีใบมีดกับสีล้อให้ครับนอกนั้นสีเดิมเฟอร์นิเจอร์เดิม นะครับ สภาพสวยๆ 459,000 บาทราคาเบาๆเท่ากับ DT เลย ถัดมาเป็น M6240 SUH ปี 64 นะครับคันนี้รถปี 64 ราคา 759,000 บาทอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมเช่นกันนะครับ6240 Hydraulic Shuttle นะครับ รถก็เดิมๆเก็บแค่สี ปากใบมีดกับคานใบมีดล่างให้นะครับนี่แค่ตรงนี้ครับที่เก็บนอกนั้นเดิมหมดแล้วก็ยางหน้าเป็นยางใหม่กระทะเดิมเฟอร์นิเจอร์เดิมสีตัวเดิมสี ต่างๆเดิมหมดนะครับ ล้อเลือเดิมตรงนี้นะครับยางเดิมติดรถ ดูท้ายครับเดิมๆแห้งๆนะดูหัวน็อตต่างๆซูมดูให้ดูเห็นชัดๆเลยนะครับ น็อตฝาไฮน็อตสะโพกนะครับไม่มีรอยนะเดิมๆตรงท้าย PTO นี่ครับเดิมหมดนะครับ นะเป็นยางเดิมดอกเหลือเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ 759,000 บาทอุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น M ของเราที่หนองกี่บุรีรัมย์เคแรคเตอร์ซึ่งจริงๆมี M7 ที่รีวิวไปเมื่อเช้านั่นก็อีกหลายคันนะครับที่จอดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพาไปชมพวก MU แล้วกันนะครับคลิปนี้จะเน้นรุ่น M ไปด้วย นะเพราะรุ่น L ก็รีวิวบ่อยอยู่ ถัดมามาดู MU 55 ตัวนี้ครับ5501 ตัวนี้ก็รถสภาพสวยเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับนะเครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะตัวนี้ สีเดิมทั้งคัน นะครับยางเดิม4เส้นดอกสูงดีครับยาง นะครับ ชุดท้ายต่างๆพวกนี้ก็ไม่เคยแกะครับดูไหม ดูผมจะพยายามซูมหัวน็อตให้ดูนี่สะโพกซ้ายขวาฝาไฮไม่มีรอยนะฝาปิดท้าย PTO ตรงนี้ก็ยังไม่แกะอะไรทั้งอย่างท้ายเดิมหมดเลยสีเดิม ยางเดิมครับยางดอกสูงเลย นะเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมหมดนะครับนี่ดูท่อนคลัตช์ นะครับเครื่องเดิมแน่นอนสีเดิมๆนะครับยางเดิมๆ5501ตัวนี้เล่มปี60อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันครับ 459,000 บาทนะ 459,000 บาท นะครับแล้วก็มี57จอดตรงไหนเนาะ57อยากให้ดู MU 57แล้วก็ M 5000ครับตรงนี้ M 5000 SU นะครับตัวนี้ก็ 299,000 บาทครับ 299,000 บาทนะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวโทรกลับนะเดี๋ยวรีวิวอยู่ เดี๋ยวพาเดินชมรุ่น MU 57จอดไหนเนาะ อ่ะ MU 49ครับตัวนี้ MU 49ตัวนี้ก็ปี 64นะครับปี 64 439,000 บาทครับคันนี้ 439,000 อุปกรณ์หน้าหลัง นะครับ ถัดไปก็ 57 60อ่ะมาดู60แทนแล้วกัน นะครับ57น่าจะจอดอยู่ด้านใน เนาะ อ่ะปิดท้ายด้วย60คันนี้แล้วกัน นะครับ60คันนี้ก็รถปี อะไรเอ่ย59ตัวนี้ปี59อันนี้ก็รถเดิมๆนะครับ สีเดิมทั้งคัน เครื่องเดิม คลัตช์ยังไม่ตัดนะครับคลัตช์ยังไม่ตัดเครื่องยังไม่แกะ จะมีตำหนิเบาะขาดเดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวเราดูแลให้ นะครับ ตอนนี้ก็ท้ายก็เดิมครับดูฝาไฮสะโพกเดิมหมดเลยนะครับแต่ว่าอาจจะซูมไม่ใกล้ไม่ได้คันนี้เพราะว่าติดผานอยู่ คันนี้เปิดอยู่ 459,000 บาทครับ 459,000 เล่มปี 59นะครับรถเดิมๆตามนี้เลย อุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรีทุกคันครับ300 โลเบื้องต้นสนใจก็โทรมา 0892832911 ครับ 0892832911 ที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะสนใจรถรุ่นไหนคันไหนก็ แวะมาเยี่ยมชมหรือโทรมานะครับที่นี่ก็ มีเยอะให้เลือกอย่างที่บอกนะ100 คันเกินนะครับ นะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0892832911 นะเอารถสภาพเดิมๆเอารถ สวยแบบเดิมๆหรือเอาแบบบิ้วสวยสั่งได้ทุกอย่างนะที่นี่หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ